สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่วุ้นแล้วก็
น้องอะตอมอีกเช่นเคยครับผม
ค่ะน้องอะตอมคะวันนี้น้องอะตอมพาพี่มาอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่ส่วนจัดแสดงน้องแรดขาวนั่นเองครับหรือว่าน้องฮีโร่นะครับแต่วันนี้ครับพี่วุ้นมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดครับที่ไม่ใช่แรดขาวแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้
เอ๊ะมันจะเป็นตัวอะไรคะน้องอะตอม
นั่นก็คือเจมบ็อกซ์นั่นเองครับ
มันเป็นยังไงคะนั้นเดี๋ยวน้องอะตอมพาพี่ไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ครับพี่วุ้นได้
โอเคค่ะ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปรู้ข้อมูลของน้องเจมบ็อกซ์กันนะครับว่าเป็นยังไงกินอะไรอยู่ที่ไหนเป็นลักษณะยังไงนะครับก็เจมบ็อกซ์ของเราก็จะอยู่ฝั่งด้านหลังฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมี2ตัวในส่วนจัดแสดงนะครับซึ่งลักษณะทั่วไปนะครับก็จะมี4ขานะครับพี่วุ้นแต่ว่าลักษณะเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเขาครับพี่วุ้น ลักษณะของเขาที่ยาวตรงเรียวแหลมนะครับซึ่งลักษณะเขาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลักษณะเขาที่เป็นแอนติโลปครับพี่วุ้น
ค่ะน้องอะตอมคะแล้วเขาทำไมเขาถึงอยู่กับแรดได้ล่ะคะน้องอะตอม
อ๋อเพราะว่าทั้งแรดขาวแล้วก็เจมบ็อกซ์นะครับพี่วุ้นก็เป็นสัตว์สังคมทั้งคู่เลยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับตรงนี้ก็จะกินหญ้ากินพืชเป็นอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแรดแล้วก็เจมบ็อกซ์เลยครับ
ค่ะ ถือว่าเจมบอกนะคะเป็นสัตว์สังคมสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างเขาของเขาล่ะคะน้องอะตอมถ้าสมมติว่ามันหักไปหรือว่ายังไงคะเขาสามารถงอกใหม่ได้ไหมคะ
อ๋อลักษณะของเขาที่เรียกว่าแอนทิโลปนะครับก็คือจะถ้าหักแล้วนะครับพี่วุ้นถ้าหักแล้วก็จะไม่มีการงอกใหม่หรือการงอกซ้ำนั่นเองครับซึ่งจะต่างจากกวางนะครับเพราะว่ากวางเขาจะเรียกว่าการผลัดเขานะครับซึ่งการผลัดเขาจะผลัดทุกๆ1ปีนะครับจะผลัดทุกๆ1ปีแต่ว่าเจมบ็อกซ์แล้วนะครับก็จะหักแล้วหักเลยครับไม่งอกใหม่นั่นเอง
อ๋อค่ะก็ต้องขอขอบคุณความรู้เล็กๆน้อยๆจากน้องอะตอมนะคะที่ได้พาพี่มาชมว่าเจมบอกเนี่ยเป็นตัวยังไงเนาะ
ครับผม
ค่ะและก่อนจะจบในคลิปนี้นะคะอยากให้น้องอะตอมค่ะฝากโครงการของฝ่ายการศึกษาไว้สักนิดนึงค่ะ
ได้ครับก็ตอนนี้นะครับทางฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับก็มีโครงการการให้บริการความรู้นะครับสำหรับน้องๆนักเรียนทุกคนเลยนะครับก็ถ้าทางโรงเรียนนะครับสนใจ หรือว่าคุณครูท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับหรือว่าช่องทางการติดต่อด้านล่างของเราได้เลยนะครับซึ่งโครงการตัวนี้นะครับก็จะตอบโจทย์กับทางโรงเรียนมากเลยนะครับที่จะมาทัศนศึกษากับทางสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับก็จะมีวิทยากรประจำโรงเรียนด้วยลงพื้นที่ไปกับน้องๆด้วยเงี้ยครับหรือก็จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านล่างที่จะอำนวยความสะดวกกับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการกับทางสวนสัตว์ขอนแก่นครับ
อืม อืม ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
และก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการค่ะ
อ่า
นั่นก็คือโครงการทัวร์สัตว์ป่าและทุ่งแอฟริกาค่ะ หากผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะทางพี่วุ้นแล้วก็น้องอะตอมนะคะ
ครับผม
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ